อันนี้เป็นที่ว่างของเขา เขาบอกว่าเพราะฉันต้องการที่ว่างของฉัน เพื่อที่จะบรรจุสิ่งที่เขาสร้างไว้ทั้งหมด ผมจึงพยายามทำให้เขา
ที่ว่างที่ลูกหลานกำลังสร้างคือหอศิลป์จ่างแซ่ตั้ง ดีไซน์เรียบง่ายเหมือนโกดัง เก็บสิ่งที่ศิลปินนามธรรมผู้ยิ่งใหญ่ สร้างสรรค์ไว้ก่อนจากไป ออกแบบให้เดินชมตามผนังยาว 30 เมตร อาคารหลังแรกเสร็จแล้ว หลังที่2คืบหน้าไป 80% แต่อาจไม่ได้เปิดให้บริการเหมือนหอศิลป์ทั่วไปค่ะ เพราะทิพย์แซ่ตั้ง ลูกชายจ่างแซ่ตั้ง รู้ว่านอกจากตัวเองก็มีเพียงภรรยาและลูกๆเป็นกำลัง มาไกลเกินฝัน พามรดกสำคัญของวงการศิลปะร่วมสมัยไทย ไปให้มิวเซียมโลกยอมรับ และส่วนหนึ่งยังจัดแสดงเดี่ยวอยู่ที่ปงปิดูเซ็นเตอร์ฝรั่งเศส อีกไม่ช้า หลายชิ้นจะกลับสู่เมืองไทย จากเคยจัดวางในบ้านของครอบครัวที่นครปฐม เตรียมย้ายสู่พื้นที่ใหม่ของจ่างแซ่ตั้ง
เป้าหมายที่จะบริการทางสังคมเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรไปไกลนะเพราะเราทำไปเรื่อยๆเรามีกองกำลังในการทำงานน้อยมากพื้นที่มีความสำคัญนะฮะ สิ่งที่เห็นในวันนี้ที่บ้านเนี่ยมันวางแบบสเปะสปะ วางแบบบ้านๆแบบผมแหละมีพื้นที่จำกัดชอบรูปไหนรูปไหนวางง่ายก็เอามาวาง แต่ในความเป็นจริงของงานศิลปะเนี่ย มันมีชุดความคิด ที่จะต้องแสดงออก เป็นชุดๆเพื่อที่เราจะได้รับรู้ถึงว่าศิลปินคนนั้น บริโภคกินอะไรเข้าไป ทั้งร่างกายจิตใจความคิดแล้วถ่ายเทอะไรออกมา
ห้องด้านล่างนี้ค่ะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่ได้เห็นเรื่องราวในวันวานมีของมากมายของอาจารย์จ่างแซ่ตั้งค่ะเห็นชัดเลยป้ายด้านหลังนะคะหอศิลป์กวีจ่างแซ่ตั้งที่บ้านเก่าในสวนลึกที่ย่านสำเร็จค่ะรวมไปถึงอันนี้ค่ะเป็นเรียกว่าอาร์ตทอยยุคนั้นก็ว่าได้นะคะอาจารย์จ่างเองก็ใช้เป็นอีกอาชีพหนึ่งในการหารายได้ค่ะมาถึงตรงนี้เป็นโต๊ะนะคะที่ครอบครัวแซ่ตั้งเองเนี่ยก็ใช้ทำงานค่ะถกกันหรือแม้แต่นักวิชาการจากต่างประเทศมาก็พูดคุยกันตรงนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อมีอะไรบ้างคะคุณพ่อ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นงานวาดบนกระดาษนะครับในยุคต่างๆที่ บางครั้งเราจะเป็นต้อง แยกออกมาเพื่อที่จะ curate งานในการจัดแสดง
ที่มีหลายอย่างก็เพราะว่าพี่ทิพย์เนี่ยแหละเก็บเอาไว้
ก็เก็บมานานแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไปทำไมเหมือนกัน
แต่ในที่สุดวันหนึ่งมันก็มีคุณค่าในเชิงวิชาการ
ใช่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าคนอื่นจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ
มากๆค่ะ
หลักฐานจดหมายเชิญคนมาดูนิทรรศการที่บ้านในสวนลึกฝั่งธนศูนย์รวมนักคิดนักเขียนยังเก็บสะสมสำเนาไว้ที่นี่ข้อมูลมากมายที่ครอบครัวดูแลรักษาตลอด3ทศวรรษเพียงพอให้มิวเซียมระดับนานาชาติศึกษาค้นคว้าได้ง่ายขึ้นสร้างโอกาสร่วมมือทำงาน โดยทายาทจ่างแซ่ตั้งมีภรรยาเป็นกำลังด้านภาษามาตั้งแต่แรกเริ่มส่วนลูกชายคนโตมาสายวิชาการหวังส่งเสริมการศึกษาวิจัยและงานเขียนถึงจ่างแซ่ตั้งซึ่งในไทยมีไม่มากนัก แต่กว่าจะมีวันที่ครอบครัวร่วมกันทำงานแบบนี้ทายาทรุ่นหลานของจ่างแซ่ตั้งเกือบไม่รับไม้ต่อ
ตอนที่เขาได้เรียนมหาลัย ปีแรก เขาบอกว่าพ่อ เขาจะใช้ชีวิตแบบเขาเนี่ย งานปู่เขาไม่เอา ซึ่ง ก็วูบเลยนะ
มันก็เป็นช่วงเวลาวัยรุ่นของการค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็อยากทำอะไร แต่ว่าการอยู่กับงานพวกนี้มาครึ่งชีวิตเนี่ยฮะมันก็ กลายเป็นวิถีชีวิตไปละที่ ต้องกลับมาทำ เรามี ทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับงานศิลปะแล้วเราก็ไม่เข้าใจด้วยว่าปู่ทำอะไร
ไม่เข้าใจ
จนพอโตขึ้นมาเรามีความสนใจเรื่องสังคมวัฒนธรรมแล้วก็การเมือง รวมถึงปรัชญาทั้งตะวันตกตะวันออกแล้วสุดท้ายของพวกนั้นมันกลับมาอธิบายได้ว่า ปู่ทำอะไรแล้วเราก็สนใจมากขึ้นว่า เราจะจัดการกับสิ่งที่มีอยู่เหล่านี้ยังไง
ลูก ก็เป็นความหวัง เพราะเราไม่มีกำลัง แล้ววันหนึ่งเขาก็มาช่วยเรา
วันนี้อุ่นใจยังคะพ่อ
อุ่นใจเขาอยู่ในฐานะที่มีคุณภาพพอที่จะรับต่อ
ไม่เคยพบปู่ตัวจริงเพราะหลานชายนวภูแซ่ตั้งเกิดหลังปู่จ่างจากไปได้2 ปีกว่าหากในที่สุดหน้าที่ก็ส่งต่อผ่านสายตระกูลให้ดูแลรักษาสมบัติครอบครัว ยังมีหลานชายคนเล็กภูมิรพีแซ่ตั้งที่เป็นอีกกำลังยืนยันคุณค่าศิลปะของปู่ที่ในอดีตวงการศิลปะไทยมองข้ามไปกริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน